สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Patch Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับ ระยะเวลาเนี่ยผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่ทีมงานเนี่ยได้ทำการอัปเดตล่าสุดออกไป แล้วมันก็ไม่มีข่าวอะไรเนี่ยออกมาเลยนะครับ เงียบมากๆ แต่ทางผมเนี่ยในวันนี้นะครับ ได้ไปหาประเด็นการอัปเดตในอนาคตมาฝากเพื่อนๆแล้วนะว่า ชาว modder ต่างประเทศเนี่ยเขาไปค้นพบอะไรมาบ้างนะครับ วันนี้มีทั้งหมด 7 เรื่องด้วยกัน เรื่องที่ 1 ระบบดูดน้ำมันออกจากรถหรือว่า siphon gas ระบบนี้เนี่ยทางผมนะครับเคยพูดไปแล้วว่าทีมงานเนี่ยกำลังพัฒนาอยู่นะครับ อีกอย่างคือในไฟล์ Developer Menu เนี่ยก็มีขึ้นปรากฏแล้วด้วย ไม่แน่นะครับว่าในอนาคตเนี่ยเพื่อนๆ จะสามารถถ่ายน้ำมันรถออกมาจากอีกคันหนึ่งได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่มีความจุกจิกนิดหน่อย แต่ถือว่าดีเหมือนกันเพิ่มความเร็วขึ้นมานะครับ เรื่องที่ 2 เนื้อหาลับที่ทีมงานยังไม่ปล่อยออกมาสำหรับเรื่องนี้เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งมาติดตามช่องของผมเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าตัวเกม State of Decay 2 เคยมีการหลุดเนื้อเรื่องก่อนที่ Homecoming จะออกมาแล้วนะครับ และเนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ยจะมาในรูปแบบของ Audio Journal หรือว่าบันทึกเสียงนั่นเอง ทางทีมงานนะครับเคยพูดไปแล้วว่า พวกเขาเนี่ยไม่ได้ทิ้งในส่วนนี้ แต่ว่ายังไม่พร้อมปล่อยออกมาแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมีความเป็นไปได้นะครับว่าทีมงานอาจจะปล่อยเนื้อเรื่องออกมาเสริมก็ได้ อันนี้คาดหวังนะครับ ต่อมาครับเรื่องที่ 3 คือ ระบบ Infestation แบบใหม่ อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับ เรื่องเก่าและเราเคยพูดกันไปแล้ว และคิดว่ามันน่าจะมาใน patch ปัจจุบันนี้แหละ แต่มันดันไม่มา ตรงนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าทีมงานเขาจะทิ้งนะครับ พวกเขาเนี่ยน่าจะยังไม่พร้อม ก็เลยยังไม่ปล่อยออกมา ต่อมาครับเรื่องที่ 4 คือ ระบบเล่นได้แบบไม่รู้จบ ในส่วนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร เรื่องเก่าเหมือนกัน ระบบนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆ ไม่ต้องจบเกมก็ได้ แต่จะสามารถเอาตัวละครเก่าๆที่เล่นจบไปแล้ว มาเข้าร่วมทีมได้เรื่อยๆนะครับ รวมถึงส่งพวกเขาเนี่ยกลับไปที่ Legacy Pool ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ทีมงานก็ไม่ได้ทิ้งนะ แต่ข่าวก็เงียบอยู่พอสมควรเลยครับ หวังว่าจะไม่ล่มนะ เรื่องที่ 5 ต่อมาครับคือ Freeform Text อันนี้เนี่ยอาจจะแปลกไปหน่อยนะครับ หลายคนอาจจะไม่ทราบ การทำงานของเจ้าสิ่งนี้เนี่ยเขามีการคาดเดานะครับว่าเพื่อนๆสามารถตั้งชื่อทีมของตัวเองได้แบบอิสระด้วย ข้อมูลค่อนข้างน้อยมากๆครับว่ามันคืออะไร แต่ในอนาคตเนี่ยไม่แน่นะครับว่าเพื่อนๆอาจจะมีชื่อเก๋ๆของตัวเองไว้ใช้แล้วก็ได้นะครับ เป็นชื่อบ้านนะ เรื่องที่ 6 ต่อมาครับคือ ระบบ Supply Locker แบบใหม่ ในส่วนนี้ทีมงานก็เคยพูดมาแล้วนะครับว่าในอนาคตเนี่ยพวกเขาอาจจะเพิ่มระบบฟิลเตอร์เข้ามา ให้สามารถค้นหาของได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ซึ่งดีเหมือนกันเพราะว่าของเยอะหายากเหมือนกันบางอย่างนะครับ สุดท้ายครับเรื่องที่ 7 ระบบกระสุน Tracer สำหรับระบบนี้เนี่ยมันเคยเข้ามาแล้วในตอน Rework Post Bridge นะครับ แต่ทีมงานเนี่ยก็เอาออกไปซะก่อน จากไฟล์ที่ผมไปดูมาเนี่ยจะเห็นว่าเราสามารถเลือกเปิดหรือปิดระบบนี้ก็ได้ ถ้ามาจริงๆ อันนี้โอเคมากนะครับ ต้องรอดูนะ เอาละครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่ทางผมเนี่ยได้ไปเก็บข้อมูลมาฝากกันนะครับ บางเรื่องมีการ confirm แล้วว่ามาแน่นอน แต่บางเรื่องเนี่ยก็เป็นการคาดเดานะ รอการอัปเดตจากตัวเกมดีกว่า จากทีมงานเนาะสำหรับวันนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ